ค่ะก็ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งนะคะ เจริญธรรมสวัสดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ก็จิ๊บแพรลายไม้กล้าจนนะคะอายุสี่สิบแปดปีเป็นจิตอาสาประจำที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะคะเป็นจิตอาสาสิบสามปีแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันเรียนอริยปัญญาโทของสถาบันวิชชารามนะคะ ก็ แล้วก็ทางโลกจบ ปริญญาโทนะคะสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ปัจจุบันก็เรียนปริญญาเอกนะคะที่มจรเชียงใหม่ ค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตมาส่งการบ้านนะคะอันดับแรกต้องขออภัย <laughs> พี่พี่แหม่มนะคะแล้วก็ทุกท่านด้วยที่อาจจะเป็นผัสสะให้ในเรื่องของการไปเป็นแอดมินบ้านราชเมืองเรือนะคะต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้วิบากอยู่นะคะก็เลยวันนี้ที่มาขอส่งการบ้านเพราะว่าตัวเองก็มีวิบากกับเรื่องนี้ละค่ะคือด้วยความที่ <laughs> ด้วยความที่อดีตจิ๊บเองเนี่ยเป็นพนักงานส่งออกต่างประเทศแล้วก็เป็นบริษัทใหญ่ ระดับ global อะไรเงี้ยค่ะแล้วทำงานกับความเร็วแล้วด้วยความที่จริตเดิมเนี่ย เร็วคือเลวอะค่ะ <laughs> ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ก็ยังต้องชดใช้วิบากจากความเร็วแล้วก็ความเลวของตัวเองอยู่แล้วก็หลายๆครั้งอะค่ะที่เรารู้สึกว่า แม้ว่าเราไม่มีกิเลสนะคะแต่ด้วยวิบากเก่าเนี่ยมันก็ตามมาทำทำให้จิ๊บเจอวิบากอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะก็ เรื่องของบ้านบ้านเมืองเรือนนี่แหละจำได้เลยค่ะว่า ช่วงนี้เราก็บอกเขาไปตรงๆอะค่ะว่า ในส่วนของเราตอนนี้กำลังตั้งใจต้องทำการบ้านปอเอกส่งเพราะว่ามันจะ deadline สิ้นเดือนนี้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็บอก คุยกับกิเลสตัวเองเลยว่าถ้ายังทำการบ้านไม่เสร็จอย่าเพิ่งไป เช็คโซเชียล <laughs> อย่าเพิ่งไปเปิดไลน์เปิดเฟซอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็จะเป็นอาการแบบว่าคือพอมันเห็นมันเด้งขึ้นหน้าจอค่ะเราก็ต้องเข้าไป action บางทีเราก็ทำเป็นไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเงี้ยค่ะแต่วิบากของจิ๊บก็จะมีเหมือนกันพอมันเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาหน้าจอเราจะเอามือสไลด์ออกอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่ามันสไลด์เข้าไป action <laughs> เราจะทิ้งลูกค้าก็ อืมยังไงล่ะก็ต้องเข้าไปต่อพอต่อว่ามันก็ต่อเนื่องเคสหนึ่งเคสสองอะไรเงี้ยค่ะก็เนี่ยได้เห็นวิบากรายทางที่เมื่อก่อนตัวเองทำเอาไว้ก็คือไปจี้คนอื่นไปบีบไปบังคับแล้วก็ไปกดดัน pressure คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ณณปัจจุบันนี้ก็พยายามที่จะไม่ก่อวิบากใหม่ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างนะคะที่ที่มันเกิดขึ้น แม้ว่า จิ๊บหลบแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าล่าสุดนี้ก็คือเราก็กลับว่าเออเราปิดไลน์ปิดเฟซหนีเลย <laughs> ปรากฏว่าเราก็โทรมาค่ะโทรมาว่าพี่ช่วยเข้าไปดูนี่ให้หน่อยทำไมคนนี้ไปทำแบบนี้แบบนั้นเราก็เลยเออเอาไงดีเนาะสุดท้ายเราก็เลยได้ได้เห็นนะคะว่าใจที่เรายอมแล้วเราไม่หนีปัญหาแล้วเราก็ ลดอัตตาตัวตนนะคะขออภัยขอโทษทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะใครทำผิดอะไรมาแต่เราก็มีส่วนในการที่ให้มันเกิดตรงนั้นขึ้นแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะไม่ยอมนะคะเราก็บอกฉันก็ไม่ผิดนี่ไม่ใช่เคสฉันเลย <laughs> เราก็จะเถียงกลับไปแต่ว่ารอบนี้เราไม่อธิบายไม่อะไรเราขอโทษอย่างเดียวแล้วเราก็ไปช่วยพี่น้องเราแก้ปัญหานะคะแล้วก็มันก็มีกิเลสตัวเล็กๆของเราที่แอบแอบซ่อนเร้นอยู่ด้วยมันก็จะมีความรู้สึกว่าอ้าวพี่น้องที่เพลงด้วยกันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องก็ไม่ได้หายไปไหนท่านก็ไปบำเพ็ญอย่างอื่นแต่ว่าด้วยด้วยความอยากของเราที่มันอยากได้เกินฤทธิ์แรงของตัวเองอะค่ะมันก็ทำให้เราเกิดอาการทางร่างกายต่อมาด้วยก็คือพอเรา ใช้โซเชียลเยอะๆช่วงนี้ค่ะวิบากที่จิ๊บเจอก็คืออาการออฟฟิศซินโดรมแบบมันกลับมามีอาการนิ้วชามึนหัว แล้วก็มีอาการตึงบริเวณเส้นเส้นคอตรงนี้ค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็ประกอบกับนอนดึกอะไรเงี้ยมันก็กลับมาแต่สิ่งหนึ่งที่เรา สามารถที่จะวางได้เร็วก็คือมันมันจะถามตัวเองเลยค่ะว่าถ้าเธอตายมานะตอนนี้หรือถ้าเธออยากได้มากไปกว่านี้แล้วหัวใจเธอหยุดเต้นหรืออาการต่างๆที่มันมีกับร่างกายเห็นไหมแค่มีความอยากแค่นิดเดียวค่ะมันยังส่งผลกับร่างกายจริงเนี่ยสองสามวันเนี้ยค่ะยังยังมีอาการเลยแล้วประกอบกับว่าบนภูผาฟ้าน้ำช่วงนี้อากาศร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอร้อนด้วยเสร็จอาหารก็กินได้ไม่ไม่เยอะเท่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นวิบากอีกตัวหนึ่ง ก็คือในขณะที่เราใช้โซเชียลอยู่อะค่ะไม่รู้มีคนอื่นเป็นเหมือนเราไหมนะคะมันก็จะเหมือนเด็ก hyper ค่ะมันเปิดสไลด์หน้าจอหลายๆหน้าจอพร้อมกันนะคะเปิดไอ้นู่นไอ้นี่ดูปุ๊บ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  อะไรเงี้ย <laughs> ทำหลายอย่างพร้อมกันเปิด iPad เปิดมือถือเปิดคอมอะไรเงี้ยแล้วก็ถามไปว่าเฮ้ยจะเร็วไปถึงไหนเราก็ไม่มีใครเขามาเร่งอะไรเธอนี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ได้วางอีกชั้นหนึ่งก็คือว่า เอ่อถ้าเราไม่ตั้งศีลนะตอนนี้เราจะทำงานบำเพ็ญช่วยงานศาสนาได้น้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราทำตามใจตัวเองเนี่ยแล้วก็เสพวิบากรายทางของเราคือบางทีบางอย่างเนี่ย มันจะมีช่องที่เราไปจิ้มจิ้มดูแล้วมันบางทีมันก็เด้งขึ้นมาใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็จะมีแบบว่าข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหม <laughs> มีเคสข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เคสดราม่าของเอ่อ บี บี พี อะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้เนาะก็คือแบบว่าประเด็นดราม่ามันพอเราเคยไปกดเอาไว้ดูเล็กๆน้อยๆมันก็เด้งขึ้นหน้าจอพอเด้งเสร็จแล้วก็ พยายามที่จะปัดออกก็เหมือนถลายไปดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยมันก็ได้ได้เห็นเศษวิบากแต่ตัวที่มันยังทำให้จิ๊บกลับมาได้เร็วก็คือเอ่อการที่จิ๊บมองว่า ทุกข์ของการที่มันทำแบบนี้ค่ะเราจะเอาอีกไหม ทำแบบนี้นอนดึกใช้โซเชียลเยอะๆไม่รู้จัก เบรกให้พอดีหรือไม่รู้จักประมาณเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมแล้วก็ทำให้บำเพ็ญงานได้น้อยลงแล้วก็โง่เฉียบพลันด้วยค่ะมันก็จะมีความเออเออเบลอเบลอเนาะพอนอนน้อยอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าคุณภาพของงานก็ไม่ไม่ได้เท่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะแล้วยิ่งเราไม่รู้จักตัดรอบคือมันยังมีจริตเดิมความมุ่งมั่นที่อยากจะให้งานมันเสร็จคือเหมือนพอเราตอบแชทไปใช่ไหมคะตอบแล้วมันก็เด้งกลับไปกลับมาเด้งกลับไปกลับมาแล้วก็พยายามจะตอบเพื่อแก้ปัญหาให้มันเสร็จอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ตัดรอบ เราเองนั่นแหละจะน็อกไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายตัวเองก็เลยเอ่อเลือกที่จะประมาณในการทำงานแล้วก็สิ่งที่รั้งสติเราได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดของอาจารย์นะคะว่างานมันน่าทำไปหมดเลยเนาะแต่ถ้าทำทุกงานเราคงตายอ่ะ <laughs> อาจารย์ก็พูดคำนี้ค่ะจิ๊บก็เลยเออใช่อาจารย์อาจารย์มีคำนี้เพื่อจะเบรกคนที่ขยัน ขยันเกินนะคะ ขยัน เอ่อถ้าเป็นไงก็บอกว่าขยันชิบหาย <laughs> จะพูดคำนี้ค่ะคือขยันแล้วตัวเองเดือดร้อนอ่ะมันก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีเมื่อกี้ได้ยินที่พี่นิดหน่อยบอกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยการที่เราทำงานไปดูแลตัวเองไปไม่ให้ป่วยแล้วก็มันก็จะทำให้ไม่ไปเดือดร้อนคนอื่น แล้วถ้ามันเกิดจำเป็นจะต้องป่วยขึ้นมาสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้คือว่าเพราะพฤติกรรมของเราวิบากของเราแล้วเราก็ต้องยอมวางดีอีกตัวหนึ่งก็คือยอมให้เพื่อนได้มีโอกาสบำเพ็ญกับเราอะค่ะเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นจริตแบบนี้เหมือนกันคือไม่ชอบให้ใครมายุ่งไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวไม่ชอบให้ใครมาทำอะไรให้ มันมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องทำเองกลายเป็นว่าไม่ขอความช่วยเหลือจากใครไม่เรียกร้องอะไรจากใครอะไรเงี้ยค่ะแต่มันกลายเป็นว่าเราสะสมอัตตาอีกตัวนึงอัตตาตัวที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ฉันช่วยเธอได้แต่ไม่เธอไม่ต้องมาช่วยฉัน <laughs> มันก็คือแบบว่าเก็ตอ่าเป็นคนที่กิฟอย่างเดียวแต่ไม่เก็ตนะคะแล้วมันก็ดูแรงน้ำใจอันนี้แหละมันก็เป็นอีกตัวนึงที่จิ๊บได้มาฝึกอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะว่าในบางครั้งเนี่ยการที่เราอยู่กันเป็นสังคมอยู่ในมุมมิตรดีอะค่ะการที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่แหละมันคือความงดงามของสังคมแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีความลงตัวของมันเพราะฉะนั้นจิ๊บก็เริ่มผ่อนผ่อนตัวเองได้ง่ายได้เร็วได้มากขึ้นแล้วก็หลายๆเรื่องก็ผ่อนตัวเองด้วยการที่แบบไม่ต้องรู้สักเรื่องก็ได้ ไม่ต้องยุ่งสักเรื่องก็ได้ ใครจะเป็นอะไรบนพปทเธอก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ <laughs> เพราะว่าต่อให้เราไม่อยากจะรู้ คนรอบข้างก็มาเล่าให้เราฟังอยู่แล้วหรืออาจารย์ก็ไม่เคยมีความลับประชุมทุกครั้งนะคะอาจารย์ก็จะอัปเดตทุกอย่างคือไม่ต้องเข้าประชุมเราก็รู้ข้อมูลเกือบหมดอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการอยู่ในสังคมหมู่มิตรดีแบบนี้แหละค่ะมันทำให้จิ๊บผ่อนตัวเองเป็นรู้จักให้รู้จักมีเมตตามากขึ้นแล้วก็รู้จักที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันทำให้จิ๊บได้ใช้วิบากเร็วแล้วทำให้จิ๊บชั่วไม่ช้าเพราะทุกครั้งที่จิ๊บมีความคิดแค่นิดเดียวนะคะเพ่งโทษอะแค่แค่มีความรู้สึกว่าเอ้าทำไมเขาไม่ เขาไม่พูดเรื่องนี้กันทำไมเขาไม่เตือนเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีเพ่งโทษ น้องนักเรียนนะคะ ต้องบอกเลยว่าคือเราเนื่องจากเราจะกินอาหารในช่วงเวลาของรายการสายด่วนแล้วจะเป็นน้องสองคนนี้เข้ามาทุกครั้งเราจะปวดหัวกับเสียงเขามากค่ะคือด้วยความที่เราหัวเราะจากการทำงานทางโซเชียลมาแล้วแล้วเราก็จะได้ยินเสียงแบบที่เขาตะโกนนะคะ คือเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าว่าว่าเสียงพอมันออกไปทางมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่มันได้ยินคือเหมือนเขาตะโกนแบบ ตะโกนด่าไอ้กิเลสอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้มันแบบว่าป้าหัวใจจะวาย <laughs> คือมันเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมันต้องรุนแรงขนาดนี้เหรอแล้วมันก็มีเพ่งโทษไปต่อค่ะว่าอ้าวแล้วผู้ใหญ่เขาไม่เตือนกันเหรอว่าแบบมันดูหยาบคายไปไหมอะไรเงี้ยแล้วมันต้องเผยแพร่ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะ สถาบันวิชาเราสอนเด็กให้เป็นคนก้าวร้าวเหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็ มามามองเห็นนะคะว่ากิเลสบางตัวเนี่ยมันหยาบมากมันก็ต้องใช้ภาษาแบบนี้ใช้ลีลาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่เราผ่านเลเวลนั้นมาแล้วเราก็ต้องเข้าใจเมตตาอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยทำไมไม่ไว้ใจเพื่อนล่ะทุกคนทำกันมาตั้งนานตั้งเยอะตั้งแยะเขาก็ยังอยู่กันได้สบายๆแล้วเธอจะมาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้วิบากบางทีแต่เธอไม่เคยตะโกน เออแบบที่เวลาเธอ test ไมค์หรือเธอเช็คไมค์อ่ะเธอก็ไม่รู้ว่าไอ้เสียงมันออกมันเป็นดังรบกวนคนอื่นไหมอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็มันก็ล้างกันอย่างนั้นนะคะมันก็ทุกหายฉับพลันนะตอนนั้นแล้วก็ได้เห็นนะคะว่า ดีขนาดไหนแล้วที่เขากล้า ในขณะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเอากิเลสมาแฉแล้วที่สำคัญนะคะการทำในหมู่มิตรดี ต่อให้มันมีอะไรปนก็ตามค่ะหูตาพวกเราไม่สับปะรดจะตาย <laughs> นะคะไม่ต้องห่วงหรอกอะไรเงี้ยเอาตัวเองให้รอดก่อนดีไหมอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำทำให้เห็นว่าเออณตอนเนี้ยมันก็เลยไม่ไปสู้กับกิเลสของคนอื่นมันจะสู้กับกิเลสที่มันเกิดผุดขึ้นภายในอะค่ะ แล้วยิ่งเมื่อเช้านี้ได้ฟังท่านแสงดินพูดอะมันมีเป็นชั้นๆเยอะมากเลยนะคะแม้กระทั่งเรื่องเดียวกันเนี่ยมันเป็นระดับหยาบเสร็จมันก็ต้องมากลางกลางเสร็จมันก็มาแบบละเอียดแล้วก็ยังมีรูปประพบอรูปประพบ แวบเดียวฟ้าผ่าแวบเดียวแล้วเราไม่ตามต่อมันก็สะสมแล้วเหมือนกันมันก็เล่นกลับมาเล่นงานเราอะไรเงี้ยค่ะทิพย์ก็เลยรู้สึกว่าเห็นไหมเธอก็ประมาทเนี่ยเธอคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เธอเอาอยู่อ่ะ เธอสามารถที่จะ handle ทุกอย่างได้เธอล้างกิเลสทันแต่ทำไมเธอไม่ทำเผื่อ มันต้องทำเผื่อพอนะคะวันที่เราป่วยขึ้นมาเนี่ย มันทำไม่ทันนะคะ <laughs> เราเลยว่า เวลามันเจอแบบอะไรภาษาที่มันเข้ามาแบบ ไล่ๆกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกช่วงนี้บอกเลยว่าวิบากมันมารัวๆเลยค่ะมารัวๆเหมือนเด้งหน้าจอเนี่ยค่ะเหมือนนั่งนั่งอยู่มันก็เด้งเด้งเด้งหน้าจอ เราก็รู้สึกว่าเห็นไหมถ้าวันนี้เธอมีกำลัง ล้างกิเลสเผื่อไปเลยวันไหนที่เธอป่วย เธอจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยแม้กระทั่งจะหายใจเธออาจจะทำไม่ได้ เพราะนั่นนี่คือสิ่งที่ต้องกลับมาเตือนตัวเองอยู่ตลอดแล้วก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะให้กับพี่น้องได้ได้เห็นว่า เรายังอยู่ในหมู่มิตรดีวิบากมันยังไม่ไล่ล่าเราเรียนสบายเรายังชิวๆเราไม่เลื่อนฐานเราไม่ up level ตัวเองท้ายที่สุดวันไหนที่วิบากมันมา ต้องบอกเลยนะคะมันเอาตายนะคะ เอาตายหรือไม่ก็คือแบบว่าคางเหลืองหรือไม่ก็คือแบบว่าไม่เท่อะค่ะในเมื่อมันจะต้องขึ้นอยู่แล้วอะเราขึ้นแบบเท่ๆดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเตือนตัวเองแล้วก็มีอีกตัวนึงที่ตัวเองมีวิบากแล้วก็มีกิเลสก็คือก่อนหน้านี้ที่จิ๊บเคยเอาสวนเสียสละค่ะเอาเอาตรงนั้นมาให้ดูปรากฏว่าตอนนี้แปลงเสียสละที่มันกลายเป็นกองขยะกองใหญ่ ด้วยความที่หนึ่งช่วงนี้ต้องเร่งทำการบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็สองไม่มีเวลาไปลงแปลงอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแมลงไฟเดือนห้าค่ะเขามารุมรุมกินต้นไม้เราเกลี้ยงเลย เราก็โอเค อย่างน้อยเขาก็กินแค่ไม่กี่ต้นเนาะเขายังเหลือต้นที่เหลือให้เราแล้วก็มันได้เห็นการวางของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าไหนเธอบอกว่ามันคือแปลงเสียสละไงพี่น้องเขาก็ขนมาให้เธอตอนนี้มันก็รอเวลาจัดการจัดการไม่ได้ก็วางใจได้ไหมให้มันโชว์แบบนั้นแหละแบบที่มันไม่ได้สวยดั่งใจเธอได้ไหม แล้วมันก็ได้เห็นอีกมิติใหม่ว่าการทำกสิกรรมเนี่ยถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะผักที่เราปลูกของที่เราทำเอาไว้เนี่ยมันก็เหลือนะคะแล้วก็ยังได้กินเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า มันเกิดจากใจของเราอะค่ะที่มันไม่ยอมวางง่ายๆมันอยากจะให้ได้ความสุขเท่าเดิมอะอยากจะให้งามเหมือนเดิมสะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมค่ะต้องบอกเลยว่าอยู่ในพวทเนี่ยทุกวินาทีเข็มกระดิก <laughs> ต้องบอกเลยค่ะว่าเข็มกระดิกจริงๆอย่างเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี้ยก็เอออาจารย์อาจารย์ก็พูดอีกคำนึงเนาะพอถึงเวลาอาจารย์ก็บอกเอาเปลี่ยนเราก็โอเคค่ะหนูรู้แล้วล่ะว่ามันมันเปลี่ยนแปลงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะยึดเนี่ยอาจารย์ไม่เป็นพูดไม่เป็นคำพูดอะ เลยบอกว่าให้เอาส่งโดรนไปซ่อมตอนนี้บอกไม่ต้องส่งโดรนไปแล้วเอาไปไล่นกอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดในใจแบบนึงนะคะโดรนตั้งสี่ห้าหมื่นเอาไปไล่นก <laughs> แบบแรก แล้วสุดท้ายอะค่ะอ๋อมันมันไม่ใช่ด้วยกาละเนี้ยมันจำเป็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ได้เห็นนะคะว่าการทำงานกับพระโพธิสัตว์ไม่ว่าจะพระโพธิสัตว์ใหญ่พระโพธิสัตว์เล็กหรือแม้กระทั่งหมู่มิตรดีเนี่ยทุกคนมีความเป็นพระอริยะของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้านะคะไปเพ่งโทษแค่ไปยินดีพระพุทธเจ้ายังปวดหัวเลยอ่ะแล้วจิ๊บเอาไปยินดี <laughs> กี่เรื่องแล้วอันนี้เพราะเรื่องดีนะไอ้เรื่องชั่วเนี่ยที่ไปยินร้ายเนี่ย ก็หลายเรื่องอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยปวดหัวแค่นี้เบาแล้วสำหรับคนเลวและเลวกว่าเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออการผสมการบ้านวันนี้ตอนแรกก็วางใจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะ ไม่พูดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มองว่าเออการที่เรามาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นว่าไม่ว่าคุณจะปฏิบัติตัวเป็นจิตอาสามากี่ปีก็ตามวิบากแล้วก็กิเลสเนี่ยมันมาทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้เขาทุกวินาทีหรือทุกครั้งที่มันมีอะค่ะเกิดขึ้นมาอย่าปล่อยปละละเลยถ้าปล่อยปละละเลยมันก็จะเป็นเหมือนจริงเลยค่ะเวลาเจอวิบากไล่อะมันถีบหัว ต้องบอกเลยนะคะว่าเอาเล่นเอามึนเลยนะคะโง่เฉียบพลันเนี่ยมาเป็นมาแล้วหลายๆครั้งเลยนะคะเอ๊ะทำไมเราก็ดูฉลาดฉลาดอยู่พอมาเจอนี้ทำไมฉันพูดไม่ออกฉันฉันเบลอไปเลยอ่ะอ๋อมันไปไปเพ่งโทษคนอื่นไว้เยอะไงคะบางทีไอ้คำพูดที่เราว่าเราไม่มีอะไรเราไม่ได้คิดอะไรแต่จริงๆมันคือการมีอะไรแล้วถ้าเราจับให้ดีอะค่ะมันคือการเพ่งโทษแล้วล่ะมันคือการเพ่งโทษพระอริยะแล้วแต่ภาษามันจะด้วยอะไรก็ได้อย่างนี้ค่ะก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยเนี่ยการที่เรามาส่งการบ้านเรามาแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้มาเห็นอีกมิติหนึ่งว่าระยะเวลาการเป็นจิตอาสา การบำเพ็ญอยู่กับพี่น้องเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวการันตีเสมอไปว่าเราจะพ้นจากทุกข์บางตัวได้แบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะบางเรื่องก็ง่ายเพราะมันเป็นของเดิมที่เรามีอยู่แล้วหรือว่าบางทีบางเรื่องเนี่ยแม้จะเป็นมิติเก่าแต่มันมีเหลี่ยมมุมมีความละเอียดลงไปอีก มันก็คือเป็นโจทย์ที่ต้องทำให้เราเลื่อนฐานแล้วก็สู้กับเขาต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอเขาเรียกว่าปลงอาบัตินะคะกับทุกคนที่จิ๊บเคยเพ่งโทษเอาไว้แล้วก็ทุกการกระทำของจิ๊บที่ไปเบียดเบียนนะคะก็ต้องขออภัยนะคะคิดว่าการที่จิ๊บมาทำกุศลในครั้งนี้ก็คงจะส่งผล ให้ให้ตัวเองได้ได้เบาเบาวิบากรอบนี้ไปอะค่ะแต่ถามว่ามันไม่หมดก็ไม่เป็นไรยินดียอมรับค่ะจะต้องตายด้วยกายขันธ์นี้กับวิบากหรือว่าการกระทำที่มันยังเหลืออยู่ไม่เป็นไรค่ะชาติหน้าก็ไปทำต่อเพราะว่ายังไงฉันจำได้ฉันจำเธอได้แล้วประมาณนี้ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาค่ะ ได้ส่งได้หลายเรื่องเลยนะคะได้หลายเรื่องพี่น้องได้ฟังก็เก็บประเด็นเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ส่งอย่างตั้งใจนะคะได้ให้เห็นหลายเหลี่ยมหลายมุมของกิเลสที่เกิดขึ้นนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะจิ๊บ ตอนนี้เชิญพี่ปิ๋วค่ะน่าจะเป็นท่านสุดท้ายของวันนี้ค่ะเชิญพี่ปิ๋วค่ะ